วันนี้เราจะพามารู้จักหนอนกอว่าถ้าเป็นในนาเนี่ยเราจะดูได้ยังไง โย่เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้พามาดูนาข้าวของแท้เลย แล้วก็จะพามาดูว่าลักษณะของหนอนกอเนี่ยถ้าดูพื้นๆเนี่ยเราดูยังไง เบื้องต้นผมจะให้ถอนให้ดูก่อน ลักษณะของหนอนกอนะครับ บริเวณตรงกลางของต้นนะครับ มันจะมีลักษณะ ออกเป็นสีน้ำตาลเรียวแล้วก็ยาวแห้งจากปลายลงมา แบบนี้ นี่คือแห้งจากปลายลงมาแล้วเป็นเฉพาะตรงกลาง อันนี้คืออาการหนอนกอนะครับ เดี๋ยวผมถอนดูหลายๆต้นนะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปแกะให้ดูว่าใช่หนอนกอไหมปึ๊บ นี่นี่ก็หนอนกออ่ะ อ้าวนี่นี่นี่คือหนอนกอเห็นไหม นี่นี่คือหนอนกอนะครับ ซึ่งใบอื่นเขาจะปกติแต่หนอนกอใบกลางเนี่ยเขาจะเรียวยาวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแกะให้ดูเดี๋ยวเอาอีกต้นนึง นี่ แล้วเดี๋ยว ผมให้เขาฉีดยาแล้วล่ะพรุ่งนี้เช้าอีกสองวันเดี๋ยวเราจะ มาดูผลงานกันว่าฉีดแล้วหนอนกอตายไหม อ่ะนี่อีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือมีลักษณะนี่เลย เรียวยาวแห้งมาทั้งใบเลยเป็นเฉพาะตรงกลางนะครับแล้วก็ม้วนๆด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแกะกัน อืม นี่นะครับวันนี้เรามีผู้ช่วยก็เลยสบายหน่อย อ่ะเอาจากตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้ วิธีการแกะก็คือเราก็จะดูนี่นี่เห็นไหม ก็คือใบเนี้ยเขาจะเป็นเรียวยาวลงมาแล้วเราก็มาดูที่โคนต้น แล้วก็แกะมาเลย อืมแล้วเราก็จะเห็นรูอยู่ตรงกลาง นี่ เห็นไหม นี่คือหนอนกอ นะครับมีการทำลายของหนอนกอเดี๋ยวดูต้นอื่นต่ออ่าดูครับอันนี้ก็ยาวหน่อยนะคลิป นี่ก็คือมีลักษณะเรียวยาวลงมา เราก็มาแกะดูที่โคนนะครับ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าหนอนกอซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการ วางไข่ของผีเสื้อหนอนกอนะครับซึ่งเขามีหลายตัวมากๆใครที่อยากฆ่าผีเสื้อหนอนกอผมก็แนะนำไปแท็กแล้วล่ะ แต่ว่าเน้นฉีดตอนเย็นนะอันนี้คือหนอนกอ เขาจะเห็นนี่ที่โคนเห็นไหมเขาจะมีรอยกัดนะครับ เห็นไหมอันนี้คือต้นที่สองนะครับก็คือมันจะแห้งตาย ทั้งต้นนะครับ นี่คือต้นที่สามเห็นไหม <coughs> เรียวยาวเหมือนกันเราเราแกะดูที่โคน มันก็จะมีหนอนกออยู่ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีอันนี้ก็ให้รีบจัดการนะครับเพราะว่าต้นข้าวเราเนี่ย มันก็จะตายไม่มียอดมาใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงระยะข้าว นี่นี่อันนี้นี่เลยอันนี้ นี่นะถ้าข้าวเป็นช่วงระยะกำลังออกรวงเนี่ยหนอนกอนี่แหละก็จะทำให้ข้าวขาวทั้งรวงหรือว่า เขาเรียกว่ารวงขาวเหมือนกันนะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังเก่งรู้เรื่องการเกษตรสวัสดีครับ